สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับ จะว่าไปเมื่อวานเนี่ยผมได้ติดค้างเกี่ยวกับมีดเซตนี้เอาไว้ ก็พูดต่อเลยแล้วกันนะครับอันเนื่องมาจากว่าเมื่อวานหมดเวลาก่อนเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือเจ้างานประเภทที่ผมกำลังจะนำเสนอคุณผู้ชมเหล่านี้เนี่ยก็คงจะจัดได้เป็นประเภทงานสิ้นเปลืองนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยตัวไม่กี่ร้อยเนี่ยมันสามารถทำฟังก์ชันอื่นๆได้มากกว่า เช่นพวกตัดสาย belt พวกเปิดขวดฝาจีบอะไรต่างๆนานา แต่ว่าในส่วนที่ตรงหน้าคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นมีดที่แบบคมอย่างเดียวเลยนะ คมเวอร์ คมวัง คมอลังการงานสร้าง แต่ว่าในการใช้งานจริงแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้น เป็นไงบ้างเดี๋ยวผมเริ่มให้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับตัวดีไซน์แรกตัวนี้จะเป็นดีไซน์ 920 อ้าวผมหยิบมา 2 กล่องแล้วเนี่ยโอเคไม่เป็นไรรีวิวกล่องเดียวแล้วกันนะครับ ซึ่งเจ้า 920 ตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานประเภทเหล็กลาย แล้วก็ด้วยความที่การออกแบบคุณภาพของการเปิดคมเนี่ยมันค่อนข้างทำได้ดีมากนะครับ เราลองดูในตัวเนื้องานจริงกันเลยดีกว่า แต่ว่าเจ้า 920 ตัวนี้เนี่ย มันมีไซส์ขนาดเนี่ยค่อนข้างเป็นปกติของทั่วๆไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมองหาพวกประเภทที่ไซส์เล็กกว่านี้เนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบไซส์ที่มันใหญ่แบบพอดีมือเหมาะมือเลยเนี่ย ตัวนี้เนี่ยถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับ เป็นดีไซน์ที่ค่อนข้างโบราณออกแบบมานานแล้วรุ่นนี้เนี่ยสิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นประกับที่เป็นไม้แท้ แล้วก็ใส่หมุดมาทั้งหมด 1.2 จุดนะครับ ในส่วนของตัวสันท้ายเนี่ยสอดเชือกได้ โดยรวมจากหน้าตาเนี่ยค่อนข้างดูมีความเป็นมีดที่น่ากลัวอยู่พอสมควร เพราะว่ารูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างมีความย้อนยุคนะครับ ตัวคลิปเหน็บที่ได้เนี่ยมันค่อนข้างแข็งเนาะถึงแม้รูปร่างหน้าตามันจะดูเพียวก็ตามแต่ว่าตอนใส่เอยอะไรเอยเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแล้วก็ มีการรัดที่ค่อนข้างกระชับนะครับ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่ามันจะไม่ร่วงหายไปไหนนั่นเองเนาะ ทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวด้านบนจะเป็นระบบ ball bearing นะครับหรือว่าเป็นพวกระบบลูกปืน ที่ใส่มาเป็นทองเหลืองด้านนอกนะครับ เป็นสีทอง เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยมันจะค่อนข้างมีความคล่องตัวสูงนะครับ แถมมี flipper ด้านหลังให้ด้วย แล้วก็จะมีร่องตรงนี้เอาไว้ให้เราสามารถใช้นิ้วเปิดแบบดันออกมาได้นะ แต่ผมไม่แนะนำนะครับ แนะนำว่าการเปิดด้วยระบบ flipper เนี่ยจะคล่องตัวกว่านั่นเองนะครับผมแบบนี้เลยนะ สะบัดข้อมือเล็กน้อยนะครับ ตัวก้านค้ำเนี่ยจะเป็นระบบ liner lock นะเดี๋ยวให้ดูอีกทีเดี๋ยวต้องอธิบายก่อนนะครับว่าเจ้ารุ่นนี้เนี่ยมันไม่ใช่งานพับสปริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรากดแล้วเนี่ยเราต้องมีการสะบัดข้อมือเล็กน้อยแบบนี้ให้มันออกนะครับ ในลักษณะที่สะบัดเมื่อสักครู่นี้จะพบว่าเสียงที่เปิดเนี่ยค่อนข้างเพราะใช้ได้นะเพราะว่าการออกแบบตัวนี้เป็นงาน handmade ออกแบบมาให้มีเสียงการเปิดเวลากระทบกับตัวบริเวณด้านหลังเนี่ยมันค่อนข้างมีความกังวาน ตัว space ช่องว่างที่ได้เนี่ย ค่อนข้างกว้างอยู่พอสมควรนะครับสามารถสอดอุปกรณ์ไปทำความสะอาดได้แล้วด้วยความที่เป็นงาน handmade เขากลัวว่ามันจะไม่แข็งแรงมากพอเวลามีมือใหญ่ๆมาบีบให้มันแน่นๆแบบนี้ใช่ไหมครับ เขาก็เลยใส่ตัวกั้นมาให้ตลอดทั้งแนวเลยทำให้เวลาที่เรากำแน่นๆเนี่ยตัวบริเวณตรงกลาง space ช่องว่างที่มีเยอะขนาดนี้เนี่ยมันจะไม่ย้วย มันก็จะจับได้แน่นมากยิ่งขึ้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าอีกด้านหนึ่งด้านในเนี่ยมันจะเป็นแค่ฐานรองที่อยู่บริเวณแกนด้านหลังนะครับซึ่งไอ้แกนด้านหลังเนี่ยมันเป็นมากกว่าฐานรองนะตรงที่มันมีตัว กันลื่นไว้ให้ด้วยนะครับด้วยความที่เขาเป็นห่วงว่าด้ามจับที่เป็นไม้เนี่ยดีไซน์มันได้สวยนะความเป็นไม้เนี่ยมันสวยมากแต่ปัญหาก็คือเรื่องของความลื่นมันจะลื่นกว่าพวกงานประเภท G10 เพราะฉะนั้นก็เลยใส่กันลื่นด้านหลังตรงนี้มาช่วยด้วยก็ทำให้มันดูมีความใช้งานได้ดีน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ ตัว space ช่องว่างอย่างที่บอกไปเนาะองค์ประกอบตรงกลางเนี่ยมันจะมีก้านค้ำที่เป็นระบบ liner lock ซึ่ง liner lock เนี่ยเขาก็เก็บเหลี่ยมเก็บมุมมาหมดเลยนะครับปกติโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็นซี่ฟันแบบหยักๆเอาไว้ให้เวลาเราทำการกดแบบเก็บ liner lock เนี่ยมันจะทำให้กดได้เลยเพราะว่ามันจะเกี่ยวกับนิ้วของเราพอดีแต่ว่าในรุ่นก่อนๆหน้าที่เขาทำมาคือปัญหา liner lock มันมีความคมเกินบางทีแบบบางคนโดน liner lock เนี่ยมันบาดมือก็เลยทำให้การสั่งซื้อหรือแม้กระทั่งการใช้งานเนี่ยมันมีความน่าใช้ลดน้อยลงนะเขาก็เลยปรับใหม่เป็นแบบมนนั่นเองนะครับเวลาเก็บเนี่ยก็จะเอื้อมๆนิ้วนิดนึงแล้วก็พับเก็บลงมาได้นะครับผมซึ่งลักษณะการเก็บก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายเนาะนะครับ ทีนี้เรื่องของความคมเนี่ยมันค่อนข้างโดดเด่นอยู่แล้วอย่างที่ผมได้เปิดหัวคลิปวิดีโอไปนะครับว่าด้วยความที่มันเป็นมีดไม่ได้อเนกประสงค์มากมายนักเพราะฉะนั้นความคมเขาเนี่ยเลยทำออกแบบมาให้มันดูมีความคมแบบเฉียบขาดมากกว่านั่นเองนะครับสามารถเปิดคมแบบลากยาวๆได้เลยนะหรือว่าจะเอาสั้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับนะ มุมดีๆก็ได้เนาะเราสามารถเปิดคมได้แบบว่ายาวๆนะครับผม ก็คือใส่แฟบไปได้เลยนะฮะ นี่ เห็นไหมครับ มันจะแฟบได้เลยเนาะนี่ ชัดเจนนะครับผมแต่ว่ารู้สึกน้ำยาจะแห้งไปนิดนึงนะเนี่ย น้ำยาจะแห้งไปนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้เอามาลงประมาณสักเกือบ2 สัปดาห์แล้วเนาะ นะครับนี่เลย เปิดคมแล้ว 100% นะครับกับราคา 950 บาทฟรีค่าจัดส่งนะใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ความน่าใช้เนี่ยมันก็มีอยู่หลายจุดแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อติเลยก็คือในตัวซองเนี่ยให้ดีนะดีเลยแต่ว่าเวลาเราจัดเก็บเข้าไปเนี่ย จะดึงออกมาปั๊บเนี่ยมันค่อนข้างดึงยากเนื่องจากว่าตัวใบมีดอ่ะมันไปเกี่ยวกับตัวซองพอดีเพราะฉะนั้นในการจัดเก็บเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับสำหรับรุ่นนี้เนาะ แต่ว่าพอเก็บแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันก็ดูสวยดีนะครับกดกระดุมกระดุมเป็นทองเหลืองนะ เป็นแบบหมุดโบราณนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับ ก็จะขืนๆมือนิดนึง มีให้บริการอยู่2เล่มนะครับอีกเล่มหนึ่งก็หน้าตาเหมือนกันนะ แต่ว่าตัวลายไม้เนี่ยจะเป็นการแรนดอมนะครับ ตัวลายไม้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นการแรนดอมลายเพราะฉะนั้นเราอาจจะเห็นได้ว่า ไม้อาจจะไม่ค่อยเหมือนกันแต่ตัวมีดแต่เหมือนกันนะครับผมเปิดคมแล้วด้วยเหมือนกัน 100% นะครับนี่นะ อ่ะ สะบัดข้อมือนะครับผมโป๊ะเลย แล้วก็ลองคมได้เลยนะครับคมทุกเล่มแน่นอนครับนี่นะ คมหวานๆเลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนี้มันมีจุดเด่นเรื่องของความคมอยู่แล้วนะครับเนาะเนี่ย เมื่อสักครู่นี้เองก็เกรดวัสดุเดียวกันนะครับแต่ว่าต้องทำความสะอาดนิดนึงนะเพราะว่าตัวฝุ่นอะไรมันเริ่มจับที่ใบมีดทำให้เวลาใช้งานจริงมันจะกระท่อนกระแท่นนะครับผมนี่นะ ก็อย่าลืมดูแลด้วยแต่ว่าก่อนจะไปจากผมเนี่ยผมสปาให้ทุกเล่มนะครับ ผมเก็บงานทำความสะอาดให้เรียบร้อยไปถึงจะได้สบายใจหายห่วงยกเว้นพวกงานประเภทพวกมีดหมอวัตถุมงคลนะผมจะไม่ค่อยทำความสะอาดไปเพราะว่าบางคนชอบความเก่าความเดิมเนาะแต่ถ้าเกิดว่าผมทำความสะอาดไปนี่ใหม่เนาะอะไรจะบอกให้ <laughs> นะก็อาจจะไม่ชอบกันนะครับสำหรับการทำความสะอาดพวกงานประเภทวัตถุมงคลนะครับ อ่ะประมาณนี้ ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นจะเป็น 925 ตัวนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับดีไซน์เอยอะไรเอยเนี่ยมันมีความเป็น professional มากกว่าแล้วก็ ตัว ภาพลักษณ์ของดีไซน์ตัวนี้เนี่ยมีความเรียบหรูดูแพง ตัวซองที่ได้ เป็นซองแบบเป็นซองหนังนะครับแล้วก็ตัวมีดที่ใช้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความเรียบหรูนะตัวไม้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนพวกไม้ประเภทไม้เมเปิล ลวดลายที่ได้เนี่ย มันจะค่อนข้างมีความตรงแล้วก็ดูเป็นระเบียบมากกว่านะครับ ดูเป็นระเบียบมากกว่าสี feeling เอยอะไรเอยเนี่ยมันไม่ถึงกับเก่ามากมายนักนะครับแต่ที่แน่ๆเลยก็คือการตัดสีส้มมาด้านหลังเนี่ยค่อนข้างมีความสปอร์ตค่อนข้างเยอะเนาะทีนี้เนี่ยการใช้งานทั่วๆไปมันจะลักษณะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้เลยเหมือนตัว 920 เลยครับแต่เพียงแค่ว่าดีไซน์โฉม มันเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวผมลองกดที่ flipper ด้านหลังเนาะนะครับ ใบมีดเนี่ย จะมีลวดลายที่ดูน่ากลัวน่าเกรงขามนะครับแล้วก็มีแกนกลางที่เป็น VG10 นะครับผมซึ่งตัวใบมีดจะเป็นเหล็กลายแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเหล็กลายจากอุตสาหกรรมนะครับก็คือเขาจะขึ้นรูปทีเดียวมาแบบหลายๆอันเลยหลายๆชิ้นเพราะฉะนั้นตัว handmade ที่ทำเองลายของใบมีดเนี่ยมันจะไม่มีทางซ้ำกันแน่นอนถ้าเราเป็นการตีทบเองนะครับ ตัวด้านหลังเล่มเมื่อสักครู่นี้จะเป็นพวกลวดลายที่มีการฉลุเข้ามาทำให้การจับกระชับใช่ไหมครับตัวนั้นก็ว่าเลิศแล้วตัวนั้นก็ว่าเจ๋งแล้วใช่ไหมตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำลายฉลุมาให้แต่มันกระชับได้ด้วยเขาได้แทรกพวกอุปกรณ์ที่เป็นพวกพลาสติกไฟเบอร์นะครับผม ที่มีความหนืดความเหนียว ลักษณะเหมือนยางๆมากกว่านะจะว่าพลาสติกไฟเบอร์ก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่าจะมีความเป็นยางๆเวลาเราจับแบบนี้เนี่ยจะทำให้บริเวณตัวที่เป็นยางนะครับผมมันจะชะลอการลื่นแล้วก็ส่วนโค้งส่วนเว้าด้านบนเนี่ยมันจะมีความเชิดให้นิดนึงเอาไว้ให้เราลองนิ้วโป้งแบบนี้พอจับมาปั๊บเนี่ยก็ถือว่ากระชับใช้ได้เลยนะครับส่วนระบบความปลอดภัยที่เป็น liner lock เนี่ยเมื่อมันมีก้านค้ำมันมาทำหน้าที่ของมันตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สบายใจหายห่วงเลยครับมันจะไม่งับมือเราแน่นอนแล้วในการจัดเก็บเนี่ยเราจะจัดเก็บด้วยมือเดียวได้เห็นไหมครับจะสังเกตได้ว่าต่อให้เราเก็บแบบรีบๆแค่ไหนก็ตามแต่คมมีดเนี่ยมันจะไม่มีทางโดนนิ้วโป้งมือเพราะว่าตัวค้ำที่เป็น flipper เนี่ยมันจะมาโดนที่เล็บพอดีทำให้เราสามารถเก็บด้วยมือเดียวได้แบบปลอดภัยนั่นเองนะครับผม นี่นะเวลาเปิดก็คล่องตัวใช่ไหมครับเวลาเก็บเนี่ยเอื้อมเข้าไปนิดนึงกดลงมานะครับผมแล้วก็พับได้เลยนะครับผมปลอดภัยหายห่วงเนาะมันจะไม่โดนมือนั่นเองนะครับก็950 บาทเหมือนกันนะตัวนี้แต่ว่าเรื่องของความคมเนี่ยผมว่านะรู้สึกเสียงการเปิดเอยอะไรเอยเนี่ย ตัวเมื่อกี้เพราะกว่าแต่ตัวนี้มันจะมีความเงียบกว่าเรื่องของความคมเนี่ยดุดันเหมือนกันครับเพราะว่าเกรดวัสดุเดียวกันนะเดี๋ยวผมจะลองทำยาวๆให้แล้วกันนะครับผมเนี่ยนะ สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ ท่านใดสนใจตัว รหัส 925 ที่เป็นดีไซน์ใหม่กว่านะฮะมีการอัปเกรดมากกว่าก็ราคา 950 บาทนะครับมีพี่ๆที่ได้ไปเขาไปใช้กันแล้วก็เขาบอกว่าใช้งานดีนะแต่เพียงแค่ว่าข้อจำกัดในการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างน้อยแถมที่สำคัญก็คือตัวมีดอ่ะมันเหมาะแก่การเก็บสะสมมากกว่าเพราะมันเป็นไม้ค่อนข้างสวยด้วยนะครับ น่าสนใจครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่แนะนำว่าถ้าอยากจะเก็บ feeling ใหม่ๆต้องเก็บแนวๆนี้นะครับผมได้อารมณ์สไตล์แบบยุค 80 90 ด้วยนะ ถัดมาอีกหนึ่งรุ่นตัวนี้ก็จะเป็นงานประเภทเหล็กลายเหมือนกันนะครับตัวนี้แพงกว่า 1,200 บาทแต่ว่าอยู่ในแบรนด์เดียวกันนะครับถ้าใครไม่รู้เนี่ยก็คือจะเป็นแบรนด์ตัวนี้ นะ Comviro ซึ่งลักษณะการทำของแบรนด์นี้ก็คือเขาจะมี inspiration ที่เป็นมีดสไตล์แบบคล้ายๆกับพวกรัสเซีย มีความโฟลว์และความคล่องค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้เนี่ยไซส์ขนาดเล็กกว่าทั้ง2รุ่นเมื่อสักครู่นี้ประมาณเกือบๆ1นิ้ว แต่ว่าทำไมแพงกว่า เพราะว่าการทำรายละเอียดที่มากขึ้นนะครับ บริเวณด้านบนเนี่ยแทนที่จะใช้การทำกราฟิกก็เป็นการฉลุลายขึ้นมา แล้วก็ไม้เนี่ยเป็นไม้แท้ตอกได้หมด2จุดนะครับ สันท้ายจะสอดเชือกได้ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นคลิปเหน็บแบบอย่างใหญ่โตมโหฬารนะ เรียกได้ว่าคลิปเหน็บเนี่ยค่อนข้างใส่มาแบบหรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว มีรูให้ทั้งหมด4รูครับเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของตัวคลิปเหน็บนะ ลักษณะคลิปเหน็บเป็นแบบโค้งเพื่อให้รับกับสรีระของมีด เวลาเราจับเนี่ยจะทำให้มันดูมีความกระชับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แถมที่สำคัญตัวนี้ อย่างที่บอกไป ถ้าตัวเนื้องานเป็นไม้ผู้ผลิตเนี่ยเขามักจะกังวลว่าการจับของไม้เนี่ยมันอาจจะมีความลื่นได้ เขาก็เลยใส่ตัวกันลื่นมาให้เต็มด้านหลังเลยนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่ามันมีตลอดแนวตั้งแต่ท้ายจนถึงเกือบๆบริเวณด้านบนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างทำหน้าที่ได้ดีนะ เพราะว่าเขาวางรอยฉลุเอาไว้เนี่ยให้เหมาะกับการลื่นจริงๆเนาะ ถึงแม้เราจะมือใหญ่ก็ตามแต่ว่าเราจะสามารถจับมันได้ดีขึ้นนะครับ ผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะจับมันได้กระชับมือแบบพวกประเภท G10 เลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่ามันทำให้จับได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับเนาะนี่ แต่ว่าการลื่นอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงต้องเป็นจุดที่ระมัดระวังนะครับ เพราะว่าพอผ่านจากบริเวณการลื่นตรงนี้ไปแล้วเนี่ย มันจะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็น safety ก็คือบริเวณ flipper เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นบางคม มันจะมีร่องเล็กๆประมาณ 4-5 ร่องบริเวณตรงนี้เนี่ยเอาไว้กันนิ้วชี้ก็ถือว่าป้องกันได้อีกระดับหนึ่งนะ การใช้งาน จาก safety ระดับนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้เบลอจนเกินไป ก็คิดว่าน่าจะไม่โดนมีดบาดได้ง่ายๆนะครับ เรื่องของความคมเนี่ยก็ยังคงเฉียบขาดเหมือนเดิมเนาะในวัสดุเกรดขนาดนี้ราคาขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่คมนะครับผมมันสามารถใช้งานความคมได้แบบยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยนะครับผมเนี่ยนะ เดี๋ยวหามุมดีๆกันนะเดี๋ยวจะหาว่ามีดอาจารย์ออกไม่คมหรือเปล่านะครับคือในกระดาษมันยุ่ยนะเดี๋ยวเอากระดาษใหม่ ในกระดาษมันยุ่ยนะแท้จริงแล้วตัวมีดมันคมมากนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กลายเนาะ เนี่ยนะครับเสียงดังแฟบเลยไหม เวลาเสียงมันคมๆมันจะดังแฟบแบบนี้ครับนี่ ก็ 1,200 บาทนะครับตามมาตรฐานของงานประเภทแบบเหล็กลายเนาะตัวนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างกระชับมือนะครับแล้วก็เหมาะกับคุณผู้หญิงนะที่ต้องการความคมแบบเฉียบขาดนะ ตัวนี้เฉียบขาดแน่นอน ก็ จัดไปนะครับผม ในส่วนของงานมีดพับเนี่ยน่าจะขึ้นให้ประมาณนี้เพราะว่าหลายคนน่าจะ อยากดูอื่นๆมากกว่าใช่ไหมครับ ผมก็ยังมีงานประเภทที่มาจ่อๆรอนะ ก็คือจะเป็นพวกงานมีดเชฟที่มาสักระยะหนึ่งแล้วแต่เพียงแค่ว่ายังไม่มีโอกาสได้มาเฉิดฉายที่หน้าจอของบ้านมีดครูอ๋อนะครับก็คือจะเป็นงานเจ้าตัวกล่องแดง ซึ่งมันเป็นงานที่ผมมักจะแนะนำเสมอว่าถ้าพี่ต้องการความหรูหราในครัวเนี่ยแม่ครัวก็ทำงานมาทั้งวันแล้วงานประจำก็ทำแต่ต้องมาทำกับข้าวอีกเนี่ยการที่มีมีดที่ดีมันจะช่วยผ่อนแรงให้ ซึ่งมันตอบโจทย์มากๆนะครับทั้ง3รุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นมีดแบบสไตล์ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ทั้ง3รุ่นเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันบริเวณตรงปลายเท่านั้นแต่ว่าเกรดวัสดุเท่ากันเลยนะครับราคาแต่ละเล่มจะอยู่ที่450 บาทนะมีค่าส่ง50 บาทเนาะแล้วในบรรดาทั้ง3เล่มนี้เนี่ยผมการันตีให้เลยนะครับว่ามีดเชฟที่ร้านเนี่ยมันคมเฉียบขาดกว่าในงานตลาดทั่วๆไปแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นด้วยราคาที่สมเหตุสมผลแบบนี้กับวัสดุที่ออกแบบมาเนี่ยเรียกได้ว่าชั้นเยี่ยมแล้วนะครับเพราะว่างานประเภทนี้เนี่ยสามารถเอาไปทำตามพวกโรงแรมหรือว่าตามพวก ในอุตสาหกรรมของพวกรีสอร์ทได้แล้วนะครับ มันคมอาหารจะดูเรียบและดูสวยงาม บริเวณด้ามจับเนี่ยมันเป็นด้ามไม้สนซึ่งเป็นไม้เนื้อเบาทำให้เชฟที่ต้องทำงานหนักจริงๆเนี่ยจะไม่เมื่อยจากการจับไม้นะครับแถมที่สำคัญก็คือมันค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีดเราเปื้อนหรือเปล่าถ้ามันเปื้อนหรือว่ามันมีการซับเชื้อโรคมากเกินไปเนี่ยก็ไม่ควรเนาะ เราจะเห็นได้ว่ามันชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวมีดเนี่ย มันจะเป็นมีดเชฟที่ออกแบบมาสำหรับคนที่ถนัดมือขวามากกว่านะครับแต่ถ้าเป็นมือซ้ายใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะแต่ว่ามันอาจจะฝืนธรรมชาตินิดนึงแต่ถ้าเป็นมือขวาเนี่ยเราจับแล้วเราก็หั่นเลยเนี่ยตัวบริเวณพวกแตงพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะออกมาตามซอกนี้แล้วมันก็จะหลุดร่วงทันทีนะครับแล้วเรื่องของความคมของมีดเชฟเนี่ยไม่ต้องเล็งกันให้มากความ ไม่ต้องเล็งกันเยอะตรงไหนก็ได้กระดาษแบบไหนก็ใส่ได้หมดนะครับผมเพราะว่ามันคมจัดจริงๆนะองศามันถูกออกแบบมาเพื่องานในครัวโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเล็งครับถ้างานประเภทมีดพกมีดพับเนี่ยอาจจะต้องมีเล็งมีมุมอยู่บ้าง แต่ตัวนี้เนี่ยระดับแล่ปลาถ้ายังมาเล็งอยู่เนี่ย ไม่ทันกินครับ ไม่ควรเป็นมีดเชฟนะแต่ว่าอย่างที่บอกไป สิ่งสำคัญที่สุดของมีดก็คือมันต้องคมก่อน คมเสร็จแล้วความสวยงามควรจะตามมาอีกทีนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกงานประเภทศิลปะและความรสนิยมเนี่ย เพราะฉะนั้น ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับใครต้องการความคมที่เฉียบขาดนะครับตัวนี้มันจะเป็นแบบปลายมน 450 บาทนะครับมีค่าส่ง50 บาทเนาะถัดมาอีกเล่มหนึ่งก็คือมันจะเป็นประเภทปลายแหลมวัสดุเดียวกันเลยครับเป็นงานสแตนเลส มีช่วงหนึ่งอ่ะผู้คนที่เล่นงานมีดนะไม่ว่าจะเป็นสายแคมปิ้งหรือว่าสายงานครัวสายทำกับข้าวนะครับ เขาเล่นประเภทพวก 440C มากกว่า แต่ปัจจุบันนี้งานแคมปิ้งส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะขยับไปเล่นพวกประเภทเหล็ก D2 นะครับ หรือไม่ก็พวก 8CR 14 MOV เพราะว่ามีดประเภทนั้นเนี่ยมันมีคมที่ค่อนข้างแข็ง แล้วก็เวลาเดินป่าหลายๆวัน มันจะเขาเรียกว่าคุ้มค่ากว่าเนาะตรงที่มันไม่ค่อยเสียคมนะครับ แต่ปัญหาหลักๆก็คือถ้าใช้แบบสมบุกสมบันแล้วไม่ดูแลดีๆเนี่ยประเภทเหล็ก D2 มันขึ้นสนิมได้ง่ายกว่านั่นเอง แล้วก็เวลามันหมดคมปั๊บเนี่ยมันจะเปิดคมได้ยาก แต่ถ้าเป็นมีดเชฟตัวนี้เนี่ยมันเป็นงานสแตนเลสตัวเกรดพรีเมียม มันจะค่อนข้างกันสนิมได้ค่อนข้างดี เพราะว่าในวัตถุดิบในครัว มันมีความชื้นค่อนข้างสูง ถ้าได้มีดเชฟที่มีคุณภาพเข้าไปเนี่ย มันจะช่วยให้การทำงานครัวเนี่ยมันง่ายขึ้นแล้วก็ปลอดภัยจากพวกเชื้อโรคด้วยนะ ดูด้ามที่มันขาวสะอาดแบบนี้สินะครับ เป็นตัวยาวเนาะลักษณะยาวมากนะก็ถ้าใครสนใจเจ้าเล่มนี้ก็จัดไปในราคา 450 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะครับ 2 รุ่นเขาให้แล้ว มันยังมีปลายตัดอีกตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เป็นปลายแหลมนะ ตัวนี้เป็นปลายตัด อ้าวสลับกล่องกัน <laughs> นะอันนี้ปลายตัดเฉียงเนาะนะครับเหมือนกันเนาะแสดงว่าปลายแหลมไม่ได้หยิบมาฮะไม่เป็นไรครับ เอาให้รู้ว่ามีแล้วกันเนาะถ้าอยากทราบก็ขอคุณแม่ดูได้นะครับ เดี๋ยวคุณแม่ถ่ายรูปให้ก็ add Line มาได้นะครับ @924icqlo นะครับผมก็เราจะได้เห็นภาพสินค้าที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าชอบงานประเภทแบบไซส์ไม่ได้ใหญ่มาก อยากได้เอาเป็นงานแบบ standard ทั่วไป แต่ยังคงกลิ่นอายของความญี่ปุ่นก็คือจะเป็นตัวนี้ มันเป็นมีดซ้อกระดูกที่ผมขายมาตั้งแต่สมัยผมเปิดช่องใหม่ๆเลย แล้วก็มันทำหน้าที่ของมันได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าตัวซ้อกระดูกตัวนี้เนี่ยมันมีองศา มีความคม มีการใช้งานที่ได้หลายฟังก์ชัน แล้วก็เหมาะกับครัวไทย เพราะว่าบางคนเนี่ยชอบในการแบบซ้อกระดูก พวกกระดูกอ่อนอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำด้วยตัวนี้ได้นะครับ ด้ามจับเนี่ยมันเป็นไม้แท้ ซึ่งลักษณะไม้แท้ตัวนี้เนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์ให้ไม้ไม่ได้มีน้ำหนักเยอะเกินเนาะ แต่ว่ามันก็จะมีน้ำหนักมากกว่าไม้สนทั่วๆไปนะครับ ตอกได้หมด 3 จุด ตีตาแบรนด์ของโอมากาเสะใบมีดเป็นสี two-tone ครับ เป็นสีดำแบบฉลุลาย แล้วก็บริเวณตรงคมเนี่ยปัดเป็นใบเงาเนาะ บริเวณตรงปลายทำสัน slope ออกมา เพื่อให้มันสามารถเซาะพวกกระดูก พวกแซะตามโครงหมูต่างๆได้ แล้วก็เรื่องของความคมเนี่ยก็ยังคงบอกเหมือนเดิมว่าถ้าเป็นงานประเภทมีดเชฟเนี่ยความคมต้องยืนหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องของความสวยงามอื่นๆเนี่ยค่อยตามมาทีหลังนะครับนะก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ราคาอยู่ที่มีติดไว้ไหมเอ่ย ราคาไม่ได้มีติดไว้นะ 350 บาทไม่รวมส่งนะครับมีค่าส่ง50 บาทเนาะผมน่าจะเหลือแค่2เล่มเท่านั้นแต่ถ้าเป็นพวกปลายแหลมเมื่อสักครู่ที่ผมขึ้นให้มาเนี่ยมันน่าจะเหลือราวๆประมาณสัก 3-4 เล่มเนาะต่อชิ้นนะต่อชิ้นก็ยังถือว่าพร้อมให้บริการอยู่นะครับ สำหรับพวกมีดเชฟปลายแหลมตัวนั้นนะซึ่งบริการของผมตัวมีดเชฟเนี่ยน่าจะราคาเบามากๆนะครับเพราะว่าในตามแอปทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ราคากัน600กว่าบาทแล้วเนาะอันเนื่องมาจากว่าตามแอปเนี่ยมันมีค่าแพลตฟอร์มแต่ว่าเราขายกันใน YouTube เนี่ยมันไม่ต้องมีค่าแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นมันก็จะสะดวกกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะ ก็ถ้าชื่นชอบตัวไหนก็บอกได้แล้วกันนะครับ ในงานต่างๆแปลกๆเนี่ยมันก็ยังพอมีแต่ว่าไม่รู้จะขึ้นทันหรือเปล่าเดี๋ยวขึ้นตัวนี้อีกสักตัวหนึ่งก่อนแล้วกันก็คือจะเป็นงานมีดเหน็บไทยตัวราคา290 บาทฟรีค่าจัดส่งนะตัวนี้เป็นไซส์เบอร์3แล้วก็เป็นงานของคุณเล็กอารันยิกนะครับ ซึ่งในงานของคุณเล็กอารันยิกเนี่ยเขาก็จะเป็นงานพวกประเภทแบบตีร้อนนะ แล้วก็จะเปิดคมด้วยเครื่อง CNC นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปิดคมด้วยลักษณะนี้เนี่ยมันจะมีความละเอียดอ่อนที่ค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็ใบมีดเป็นสี two-tone ด้วย เรื่องของความสวยงามอะไรต่างๆการใช้งานจริงเนี่ยมันก็ต้องเป็นพวกประเภทของอารันยิกนะครับแต่ว่าอารันยิกเนี่ยถ้าเราจะซื้อขายกันก็ต้องดูให้ดีๆเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเขาไม่ได้เปิดคม แล้วก็ไม่ได้ตีร้อนทำให้มันแข็งเหมือนเดิมนะครับบางคนไม่ได้รีดความชื้นออกไม่ได้รีดความร้อนอบร้อนต่างๆคือเขาไม่ได้ทำอะไรเลยบางทีเขาเอาเหล็กเป็นแผ่นๆมาแล้วก็ เอามาใช้แล้วก็เปิดคมได้เลยอันนั้นอาจจะคมมันจะอ่อนมากนะครับบางทีบางประเภทอะเวลาคนไปสับพวกปาล์มพวกอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสับไม่ไหวมันก็จะมีความบิ่นเพราะว่าตัวเหล็กมันค่อนข้างอ่อนนะครับตัวนี้มันเป็นงานประเภทเหล็กแหนบเนาะ แต่ถ้าเป็นพวกเหล็ก SUP เนี่ยมันจะมีงานเหล็กแหนบเหมือนกันแต่ว่าเหล็กแหนบพวกนี้มันจะเป็นเหล็กแหนบที่ใช้งานมาก่อนแล้วก็เอามาขึ้นรูปเป็นมีดใหม่แต่ถ้าเกิดพวกเหล็ก SUP เนี่ยมันก็จะ ไม่ผ่านการใช้งานเป็นประเภทเดียวกับเหล็กแหนบเหมือนกันแต่ว่าอันนั้นคือไม่ผ่านการใช้งานนะ ก็เอามาทำเป็นมีดเลยก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมแต่ตัวนั้นจะสวยมากปัดเงาเนี่ยมันจะเงาแบบนิ่งเลยนะครับแต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันไปอีกเนาะนะอย่างตัวนี้จบที่290 บาทฟรีค่าจัดส่งนะครับมีให้ประมาณสัก6เล่มนะน่าจะครึ่งโหล โอเคครับผมก็เดี๋ยววันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครที่อยากให้ผมนำงานประเภทไหนเอามารีวิวให้รับชมกันก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับซึ่งทุกๆวันเนี่ยก็จะมีพวกคอมเมนต์มิจฉาชีพมาคอมเมนต์กันเยอะมากนะครับ แนะนำว่าอย่าไปกดลิงก์อย่าไปสมัครพวกเว็บพนันนะครับไม่เคยมีใครรวยจากการเล่นการพนันนะครับเตือนด้วยความหวังดีเนาะแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะซื้อหาสินค้าก็เบอร์โทรที่หน้าจอนะครับ 063-130-5304 ครับผมร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการทุกท่านเนาะเบอร์โทรตัวนี้ค่อนข้างซีดแล้วเดี๋ยวผมให้คุณภรรยาผมปริ้นให้ใหม่นะครับว่ามันซีดอะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ